ถึงว่าชอบฟังล่างด้วยดินสอ
ใครทำพี่บอล
ไม่จิไม่ใช่ ไม่มันล่วงก็ถูกแล้วไงมันได้ไวแล้วไง
ในก้าวเกินก้าวที่บอลฟังอยู่เพลงเดียวอะ
พี่บาน
เนพี่บอลอ่ะไม่ฟังเพลงจากหัวใจเลยนะ ฟังแต่ล่างด้วยดินสอ
มันโดนมันโดน
ทำไมอ่ะ
มันโดน
ทำไมช่วงนี้อินอ่ะ
อุ้ย เนท อ่ะ ปนีออกมาหนูต้องกินอันนี้ก่อนเพราะเอาขึ้นเครื่องไม่ได้
ไอเดียนกินไปแล้ว
เกือบขึ้นเครื่องแล้ว
พี่เต้ไปเช็คอินให้ใช่ไหมนี่
ใช่ค่ะ
ของปนีนะไม่ใช่ของพี่
โหอันใหญ่จัง
กินเลย
หนูต้องกินเลยเพราะเอาขึ้นเครื่องไม่ได้
งั้นหนูกินครึ่งหนึ่งแล้วปิดฝาไว้
มันปิดไม่ได้ไหม
อย่าเลยจ้ะ
มันใหญ่ไหม
กินมาทั้งหมดนั่นแหละจ้ะ
โอ้ย พูดแต่ชื่อนี้ เดี๋ยวหนูก็ได้เจอไม่ต้องห่วง
ไอ้ยา ฮะ <laughs> ทีเรียกเป็นพี่บอลใช่ไหม
กินนมตอนเช้ามันจะท้องเสีย
ใช่
งั้นเก็บไป
ต้องกินอะไรรองท้องก่อนไม่มีโปรตีนย่อยนมเอ้ยไม่มีเอนไซม์ย่อยนม
ก็กินรังนกไปก่อน
เห็นไหมคุณพยาบาลเขาบอก ไม่มีน้ำลายย่อยนม
ก็เอาน้ำลายนกไป
เอนไซม์
อ๋อเอนไซม์
เอาน้ำลายนกใส่ไปก่อน
ไม่แต่บางคนกินท้องว่างแล้วท้อง
นอนยังไม่ตื่น ไม่ได้ไป
ตื่นไหม
เดี๋ยวมารับมั้งตอนเย็น
นัดตี 5 เนี่ย ปลุก6 โมงนี่เครื่องออกนะไม่ใช่สุดเออไปสวนภูมิเปล่า
ตอนแรกได้ยิน6 โมง ว่าให้มาถึงนี่ เนี่ยได้6 โมง
6 โมงในเครื่อง
พี่เต้บอกว่า6 โมงมาถึงนี่เกือบตกเครื่องแล้วไหมล่ะ
แอร์เนี่ย
เขาจะไปไหนอะ ได้ไปเช็คอิน ไปเช็คบิน
เช็คบิล เช็คอินนะไม่ใช่เช็คบิลเช็คบิลต้องออกเงินเก็บตังค์
แล้วทำไมต้องให้ต้องทำไงอะวะเขาจะไม่กลมกลืนว่าเป็นนกเหรอ หนูใส่เสื้อแบบ 2 ทุ่มสวัสดีค่ะ 2 ทุ่ม 50 delay เหรอก็เป็น
ก็ขอให้ถึงนะตกตอนเย็นที่กรุงเทพอ่ะไฟมันจะไม่
3 ทุ่ม 3 ทุ่มกว่าเลยเหรอ
delay
ถึงแล้วถึงกรุงเทพตั้ง4 ทุ่ม5 ทุ่มสิ
4 ทุ่ม
โอ้
เราติ่งคุณชายครบ
วันนั้น
เธอเผื่อเจอนางไปอุดรนะเธอถ่ายรูปมาด้วยนะ
ไม่มา เจอใครอ่ะ
ผู้จัดการนางอยู่อุดรตอนนี้
ผู้จัดการใคร เขา
ถ่ายรูปกับน้อง
มีผู้จัดการด้วยเหรอพ่อเขาดูดิ
ไม่ใช่พ่อ
โอ๊ยบ้าเอ้ยโดนหรอเป็นพ่อยังว่าทำไมพ่อจะวัยรุ่นจัง
ไอ้นี่แมวมองโมเดลลิ่ง
จริงมะ
จริง
อุ้ย
เธอถามพวกฉันนี่
คิดว่า อะไรหรออะไรหรออ๋อเลยนึกว่าพ่อ
ตอนนี้ชื่อไบร์ทสะกดยังไงสะกดไม่ถูกแล้วนะ
มานี่มานี่ เจมส์จิ
พี่
เฮ้ยพี่น้อยอัดคลิปไว้ด้วยนะที่พี่พูดอะ
ตอนนี้ทำไมชายไปเด็กสังกัดไหมเหรอ
ติ่งเจ้าชายอยู่ติ่งเจ้าชายปะติ่งเจ้าชายว่า
โอ้ยวันนั้นก็เห็นไง วันนั้นเห็นแคทเขาเดินแบบ
พ่อของเจมส์จิอยู่คอนโด
ไอเนี่ยจะด่าเจมส์จิ
เข้าคลิปเด็กไป
พ่อของเจมส์จิ ด่าเลยด่าเลย
พ่อเขาเป็นยังไงเหรอพ่อเขาแก่ยัง
พ่อเขาเป็นยังไง พ่อเขาก็เป็นพ่อแล้วเนี่ย
พ่อเขาแก่แล้ว
ผู้ชาย
พ่อเป็นผู้ชาย
ไม่ใช่ไม่ใช่พ่อเขาแก่แล้วเหรอ
แก่แล้วแก่แล้ว
แม่หนูก็นึกว่าคนนั้นเป็นพ่อเป็นผู้จัดการทีมเหรอ
เป็นแบบแปะๆหน่อย ผู้จัดการก็อยู่คอนโดเพราะว่าผู้จัดการเนี่ยแหละเขาเลยไปเอาเจมส์จิมา
เอาคนนั้นผู้จัดการหล่อที่หล่อๆใช่ไหม
เอาเบอร์ไป
ก็บอกแล้วว่าให้ไปขึ้นคอนโด
เหมือนเช่ารายวันเนี่ย
พี่บอยเดี๋ยวเราจะมีนัดไปนอนคอนโดพิกกันนะ
ท่านอาจารย์สวัสดีค่ะ
วันรุ่งขึ้นแม่งย้ายหนี
ท่านอาจารย์อะไรนะ
โอ้ยพระอาจารย์สมปอง
พระมหาสมปองปอง
อ๋อ
เอา
อุดรค่ะ ใช่ค่ะ อาจารย์ไปไหนอะคะ ไกลมาก ไกลมาก
เขาพูดลาวได้เนาะ
พระอาจารย์ใช่ค่ะพระอาจารย์เคยไปเขาเรียกว่าอะไรนะคะ
ไปโรงเรียนใช่ไหม
เขาเรียกว่าไปอะไรนะไปเทศเหรอคะ
แก่นนครเหรอ
ใช่ค่ะแก่นนครค่ะ แต่นานแล้ว
ของฮาดิ
ฮาจริง
ฮาจริง
ฮะ
เนี่ยผมก็ดูเยอะแล้วมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย
ไม่ได้เข้ารุ่นเจเข้ารุ่นเฟรม
ไม่มีแล้วมั่วแล้ว
ได้ไหมเนี่ย
เข้ารุ่นเฟรม
ฮะ
เออท่าน
เอาได้สวัสดีท่าน สวัสดีท่านเฉยๆรีบมนต์
เดินมาใส่บาตร
ใช่ป่ะ ไม่หรอกเขาตรงเวลาอยู่
ตรงไหนอะ ตรงอะไรเขาบอกตี 5
ไป แล้วบอสบอกตี 5
ไม่คือ พี่อย่ามารอนานไงมาถึงก็แบบ
นี่ไปไหนวันนี้ไปไหนไม่มี
เรื่องเฉย
ไม่มีเหรอ ฝากถ่ายจีที่อุดรด้วย
กี่โมง
ไปฝากเนทถ่ายรูปเจมส์
จีจะไปอุดรหรือเปล่า รู้เล่นล้อเล่น
บ้านี่ค่ะ
พูดเชื่อนั่นไม่เชื่อเข้าใจไหม
เฮ้ยเดี๋ยวเขาโทรหา
เห็นไหมบอกแล้วมาแล้ว
โชคดีนะ พิษน่าถีบดีเลยพิษ
ยาก
ไปละไปรู้สึกปะ
จ๋า
เอา ไปหาลูกชายนะ